เสียงหอบใต้ต้นโพ กลางทุ่งนาร้างที่มีต้นโพเก่าแก่ต้นหนึ่งยืนต้นโดดเดี่ยวอยู่ปากต่อปากของชาวบ้านต่างร่ำลือกันว่า อย่าเข้าใกล้หลังพระอาทิตย์ตก เพราะบางคืนจะมีเสียงคล้ายคนหายใจแรงๆดังมาจากใต้ร่มเงาไม้ มันคือเสียงของ ชัย คนเจ้าชู้ที่เคยทำผู้หญิงเสียอนาคตหลายคน ลุงคำคนแก่ประจำหมู่บ้านเล่าให้ฟังพลางเคี้ยวหมากช้าๆ ตอนตายเขากลายเป็นเปรตราคะติดอยู่ที่นั่น เพราะความอยากที่ไม่รู้จักพอ เมื่อหลายสิบปีก่อน ชัยเป็นชายรูปหล่อในหมู่บ้านใครๆ ก็ว่ามีเสน่ห์ล้นเหลือ แต่เบื้องหลังรอยยิ้มและคำพูดหวานนั้นคือความหลอกลวง เขาแอบคบหาผู้หญิงหลายคนพร้อมกันล่อลวงให้พวกเธอ เสียตัว ด้วยสัญญาว่าจะแต่งงานแต่เมื่อได้สิ่งที่ต้องการ เขาก็ทิ้งไปอย่างไม่ไยดี หนึ่งในหญิงสาวเหล่านั้นคือดาวเรืองลูกสาวกำนันเธออับอายจนคิดสั้นผูกคอตายใต้ต้นโพต้นนั้น ชัยไม่เคยสำนึกบาปเลยแม้แต่น้อย ลุงคำเล่าต่อ สุดท้าย เขาประสบอุบัติเหตุรถคว่ำตายกระทันหันก่อนตายไม่กี่วัน ยังเห็นเขาแอบคบสาวโรงงานคนใหม่อยู่เลย หลังชัยตายไปไม่กี่คืน คนงานที่ผ่านทุ่งนาเริ่มได้ยินเสียงผู้ชายหายใจแรงราวกับคนวิ่งมาไกลเสียงครวญคราง เสียงเรียกชื่อดาวเรือง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางคืนชาวบ้านแอบเห็นเงาดำรูปร่างผอมโซ ตัวยาวผิวคล้ำซีดมีดวงตาแดงฉานยืนอยู่ใต้ต้นโพ มองออกมาราวกับกำลังมองหาใครสักคน พระในวัดบอกว่า เขาคือเปรตราคะถูกกำผูกไว้กับสถานที่ที่เขาเคยก่อบาป หิวกระหายใคร่รักแต่ไม่สามารถแตะต้องสิ่งใดได้ ปากเขาเล็กเท่าเข็มแต่ความอยากใหญ่เท่าท้องฟ้า ชาวบ้านพากันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แต่เสียงครวญก็ยังไม่หายไป คืนหนึ่งเด็กหนุ่มกลุ่มหนึ่งลองดีแอบเข้าไปใต้ต้นโพหลังเมาเหล้า เขากลับมาด้วยดวงตาหวาดผวาพร่ำพูดคำเดิมไม่หยุดว่า เขาอยู่ใกล้ผมมาก ผมได้กลิ่นเน่าจากลมหายใจ เขาเอามือยาวๆมาจับไหล่ผมแล้วพูดว่า ช่วย ให้ข้ารักใครได้อีกครั้ง หลังจากนั้นเด็กหนุ่มคนนั้นก็ไม่พูดกับใครอีกเลย เรื่องเล่านี้ยังคงสืบต่อ ต้นโพต้นเดิมยังยืนต้นอยู่อย่างเงียบงันกลางทุ่งราวกับเป็นป้ายหลุมศพของคนที่ หิวไม่รู้จบและหลงไม่รู้พอ หากวันใดคุณเดินผ่าน แล้วได้ยินเสียงหอบหายใจตามหลัง อย่าหันกลับไปมอง